ตอนนี้คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะของช่วงบ่ายวันนี้นะฮะในเขตจังหวัดแพร่แม่ต้องบอกว่า ขอบคุณนะฮะแฟนเพจ ของทั่วไทยนิวนะฮะที่ เป็นกำลังใจให้นะฮะ
เปลี่ยนน้องชลบมาหน่อยมันอิดแก
แม่นี่ฮะผู้ใหญ่บ้านนะฮะ
พี่น้องยกขึ้นนะครับยกขึ้นมาไหน ยกขาไว้สังหวงเหยหน้าขึ้นมาต้นอย่างสักอย่าง
แม่เสียงดังฟังชัดนะฮะผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่5นะหรือว่าผู้ใหญ่เอกพันธ์
ยกขึ้นเนอะ
นี่เมื่อสักครู่ก็มาแจ้งกับผมนะที่เป็นลูกเพจด้วยนะฮะเป็นแฟนเพจทั่วไทยนิวด้วย
ยกขึ้นแล้วก็
แม่
เหยหน้าพอหลวงตาฮัน
เสียงดังฟังชัดจริงๆแน่นอนฮะ
ยิ้มใจประทันเนอะ ฝันฟ้อนเถอะ
แม่ผู้ใหญ่บ้านนี่เสียงดังฟังชัดจริงๆและนี่คือบรรยากาศสดๆนะท่านผู้ชม
ห้ามตีเขานะ
15:01 นะฮะขณะนี้เนี่ยก็เหลือเวลาอีกประมาณ2 กิโลเมตรไม่เหลือเวลาเหลือระยะทางอีกประมาณ2 กิโลเมตรจะถึงวัดพนมขวัญ นะก็น่าจะใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงถึง1 ชั่วโมงครึ่งนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดประชาชนเนี่ยนั่งรอกันเยอะขนาดนี้ผมก็เชื่อว่ามี2 ชั่วโมงแน่แหมแล้วที่ท่านในอำเภอล้องกวางนะฮะก็เดินมาส่งกันถึงอำเภอเมืองเลยนะฮะแม่ก็จะเดินมาตลอดต่อเนื่องนะฮะนิวแล้วก็ดูจากหลายๆสถานีที่นำลิงก์สัญญาณเราไปซึ่งขณะนี้ก็สถานีสื่อรัฐเจาะข่าวเด็ดนะฮะ FM 97.25 เมกะเฮิรตซ์ จากกรุงเทพมหานครก็กำลัง on air อยู่นะฮะและนำลิงก์สัญญาณของเราไปออกอากาศสดๆกันอยู่
น้ำขนมนมเนยนะครับถ้ายกได้ยกเลยนะครับถ้าหลายสิ่งหลายอันยกไม่ได้ก็จับไว้นะครับหลวงตาก็ให้แล้วก็พนมมือสาธุนะครับ
พี่ไปบอกมันไปยุ่ง
ได้ยกเลยถ้ายกไม่ได้ก็จับไว้นะครับหลวงตาก็ให้แล้วก็พนมมือสาธุนะครับ
อาจารย์ดูหลวงตาหน่อย
ตรงไม่ต้องโน้มตัวไม่ต้องกราบหลวงตานะครับนั่งตัว
นี่
ไม่ถ่ายรูปแล้วนะครับยกน้ำขึ้นเลยครับ
ตรงๆนะครับ
ไม่ถ่ายรูปแล้วนะครับ
โอ้โหและนี่ฮะเป็นภาพที่ต้องบอกเลยฮะท่านผู้ชมเราอยู่กันบริเวณทางเข้าวัดพนมขวัญนะฮะตำบลแม่คำมีอำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะฮะ แล้วด้านหน้าของผมนี่นะฮะ
กันไว้นะครับ
พระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดนะฮะ
แล้วค่อยพนมมือสาธุ
ของวัดพนมขวัญเนี่ยพาพระภิกษุสงฆ์นะฮะที่เพิ่งบวชใหม่นะฮะ แม่มา นั่งรอนะฮะ โอ้โหต้องบอกเลยว่าเป็นภาพที่งดงามจริงๆนะฮะแล้วก็หาชมไม่ได้แล้วฮะ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆครับท่านผู้ชมฮะ อาจารย์ เดี๋ยวเอาแค่เดี๋ยวอ้อมหลังอ้อมหลังอ้อมนู้นอ้อมไปนู้นเลยอ้อมไปนู้นเลยอ้อมไปนู้น เอานั่งครับนั่งเลยครับนั่งครับนั่งลงฮะ
ได้ ไม่ต้องกราบก็ได้ โอ้
ก็ถ่ายรูปนะครับ
ขอชื่นชมบารมีหลวงพ่อหลวงตานะ
ถ่ายได้ครับไม่เป็นไรห้ามยืนถ่ายนะครับผู้หญิงห้ามยืนถ่ายรูปนะครับ
นั่งลงก่อนนะครับ
แหมเป็นภาพที่งดงามจริงฮะท่านผู้ชมฮะ
ยินดีต้อนรับหลวงตา1,000,000% เลยบุญกุศลนะ ไปโปรดประชาชนชาวแพร่ ไม่นึกไว้แล้วว่าจะมาวัดพนมขวัญนี่เพราะว่า จริงๆจุดหมายไงนะโอ้แต่ดีใจมากเลยดีใจมากๆเลยที่หลวงตาได้ มาเหยียบแผ่นดินมาในวัดพนมขวัญและถึงมาประชาชนชาวแพร่ด้วย ผมในนามเจ้าวาดก็ขอยินดีต้อนรับหลวงตาด้วยความเต็มใจ1,000,000%ครับ
สาธุ
พอดีก็บวชภาคฤดูร้อนด้วย19 รูป เมื่อที่2ที่ผ่านมา ครับยังอยู่กลับอยู่ ครับ
ไม่ทันจะได้จะถ่ายให้ มาแล้วนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะของพระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดนะฮะวัดพนมขวัญ
ท่านหลวงพ่อพระครูปัญญาจินดาวัฒน์
ท่านพระครู ปัญญาจินดาวัฒน์นะฮะ
รองเจ้าคณะตำบล
รองเจ้าคณะตำบลโอ้โหก็เป็นภาพที่งดงามจริงฮะพระเดชพระคุณหลวงพ่อครับ
ยินดีต้อนรับเป็นอย่างยิ่งที่หลวงตาได้มาแผ่บุญบารมีถึงที่นี่
สาธุครับ ครับ โอ้ครับโอ้
ยินดีต้อนรับ1,000,000%
ครับผมโอ้โห
100% น้อยไป
ครับก็เนาะเป็นบุญของคณะลูกศิษย์ด้วยนะฮะที่ได้เข้ามาพักอาศัยนะฮะภายในวัดพนมขวัญนะครับ
เจริญพรเจริญพรนะ
ครับกราบขอบพระคุณครับหลวงพ่อ โอ้โหและนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะท่านผู้ชมฮะ โอ้โหผมบอกได้เลยว่ามีเงิน10 ล้านนะฮะก็ซื้อบรรยากาศแบบนี้ไม่ได้นะฮะแล้วก็มีเงิน100 ล้าน ก็ไม่สามารถที่จะจ้างให้คนมานั่งศรัทธากันแบบนี้ไม่ได้นะฮะ โอ้โหภาพแบบนี้นี่ผมบอกได้เลยว่า หาชมไม่ได้จริงๆ แหมแล้วเมื่อสักครู่นี้ต้องบอกว่าทั้ง 6,400 กว่าคนเนี่ยที่รับชมอยู่นะฮะ เป็นบุญจริงๆนะฮะที่ได้เห็นภาพเมื่อสักครู่นี้ผมนี่ได้เห็นนี่ขนลุกเลย โอ้โหแล้วนี่ฮะลูกเด็กเล็กแดงนะฮะ น้องๆนักเรียนโอ้โหมานั่งรอกราบไหว้กันกับผู้ปกครอง ก็เป็นการปลูกฝังนะฮะให้ทนุบำรุงพระพุทธศาสนาเป็นอย่างดีเยี่ยมนะฮะ โอ้โห นิมนต์ท่านพระครูครับนิมนต์ท่านพระครู <laughs> เดินได้ นิมนต์ท่านพระครูครับ
เอาครับ เน้นพอแล้วเน้น ถ่ายหลังเลยครับ
จะมา ไปหันต้อนรับหน้าวัดก็จะไป ไม่หลาย
โอ้ฮะนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะฮะที่หาชมไม่ได้
แต่นะ
ยกขึ้นเลยลูก
จริงๆนะฮะ
นี่แน่
โอ้โห
ไม่ลายนี่แน่ นี่ป้องกัน
และนี่เรากำลังจะเดินเข้าภายในวัดพนมขวัญ
มือไหว้เลย
นะอีกประมาณ400 เมตรนะฮะก็น่าจะถึงพระอุโบสถ
ยกของยกน้ำถวายหลวงตานะครับถ้ายกได้ยกเลยนะครับ
ยกน้ำเลยครับ
วัดพนมขวัญก็จะติดกับ
ถ้าหนักก็ไม่ต้องยกนะครับ
มหาวิทยาลัย
มจร เอานั่งเลยครับกระเป๋าไม่ได้ฮะกระเป๋าไม่ได้กระเป๋าไม่ได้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 กระเป๋าไม่ได้
กระเป๋าสตางค์ไม่ก็นะครับกระเป๋าสตางค์ออกนะครับกระเป๋าสบายออก
หวังเนาะ
นะแล้วบรรยากาศวันนี้นี่ต้องบอกว่าลมเย็นจริงๆไปจังหวัดอื่นนี่แดดร้องเปรี้ยงมาจังหวัดแพร่นี่โอ้โหแดดร่มลมตก
หลวงตามา ชื่นก็ชื่นนี่นะ
2 วันจริงๆ
ฝนตกดีหลวงตา
ตกจนชุ่มชื้นจริงๆฮะ
ชื่นแต่ไม่แก่
หลวงตาท่านยิ้มเลยนะฮะมา
จะติดตามข่าวเรื่อยนะ ตามหลวงตา อะไรเอาข่าวแค่ข่าวเลย ตาม
โอ้โห อุ้มลูกมานะฮะด้วยความศรัทธาแหม